Yeah.
คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำ13 ปีขึ้นไป เพราะมีคำหยาบคาย ถ้าอยากดูความบันเทิงก็ให้พ่อแม่มาดูด้วยจะได้โปรโมทพร้อมกัน
รู้สึกครับวันนี้channel รอบหนึ่งครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาเอารอบชิงของ Tournament First Tournament Vanguard by GSR ครั้งแรกของผมนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงผมแล้วเหรอ ตกแต่รอบแรกครับ แถมเน็ตหลุดนะฮะ เลย stream ไม่ได้ฮะ คือวางแผนไว้จะ stream เว้ยแต่ว่า stream ไม่ได้นะครับ ก็ขอเป็นเอาอัดแค่รอบชิงก็พอแล้วฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดู ก็คู่ระหว่าง Century Guard และบัตมาเจตี้ของเติมซ่าเกมเมอร์กับ ฮาร์โมนิกเมสยาและเมสยาร่างสองของคุณแฮมนะฮะ ก็มีช่อง TikTok นะ ไปติดตามกันได้นะฮะ ไปดูกัน
อืม
กล้องอีกคนนึงเห็นมือ ไอ้คนที่มีสลิป เป็นเมอร์วิวด้า
เติมมา
ไอ้เอาขวาไอ้เมอร์วิวด้าปะนั่นแหละเห็นมือเห็นมือ
เห็น
เอาเก็บขึ้นมาหน่อย ใช่
อ๋อ อืม ตอนนี้แล้วกันเปลี่ยนหนึ่งครับผม
แฮม
เห็นกล้องผมไหม
เห็น
พี่ตามหา พี่ตามหาคาจิ
เห็นครับผม
ตามหาคาจิ เซว่ะตอนเนี้ย
ไปนะ
ตามหาคาจิคาเซ
เออที
ผมมีไงผมมี
เล่นหน่อยตอนเนี้ย
มา
แองเจอร์เบดไงมังกร
แต่เอก
หนึ่งซับเป็นการดเริ่มเลย
ไม่เป็นครับ
อ๋อผมจั่วก่อน
แต่หน้าเป็นการ
ชื่อบอกชื่อด้วยจะได้อินหน่อย
โอเค อัศวินแห่งประกายแสงมิเลียส
เอาครับ
มา เริ่มเลย
เริ่ม เลยไหมครับเริ่มเลย
เริ่มเลย
ใช้คู่เริ่มเลยมีให้เลือกคู่อะ
ผมไลท์ครับ ไลท์เป็น ต้องบอกชื่อเลยไหมพี่
ไม่ต้องบอกก็ได้บอกว่าดาวขาวๆก็ได้
เอ่อ
บอกชื่อสั้
บอกเราขาวๆครับเปิดห้าหาเกรดสาม
นๆก็ได้ ความสามารถของเปิดห้าหาคือสามเริ่มก่อนก็ได้นะแล้วแต่อันนี้แค่บอกเป็นเคสเฉย
ผมกินกับรุจีก่อนไง
ๆใช่ไงก็ได้
เราไม่เจอ
คนตัดคลิปน่าจะ ปรับการกระตุกกันยาวอ่ะ
เอ่อกองกระตุก
เออว่ะสกายเดี๋ยวสกายอัดอีกกล้องนึงก็ได้พี่อัดกล้องเพื่อเราอีกคนนึงก็ได้
โอเคครับ
จะได้มันจะอัดสองกล้องแล้วสกายก็ตัดเอาแล้วกัน
โอเคครับ จั่วครับผม
ไม่พี่ผมอ่านทั้งสองคนเลย ตอนเนี้ย
ไลฟ์
ไม่ถ้า เกิดอัดสองคนอัดยังไง
ไลฟ์อัศวินแห่งการพิชิต
มันอัดยากไปนะเพราะว่ามัน
เบเซา
แบบ กล้องมันเล็ก
กิลมิเลียสจั่วหนึ่ง
ขยายออก
ได้ควิกชิล ก็ห้าหกเจ็ด เอาแซงทูรีการ์ดดากอนขึ้นมือ
รอยัลหรือเปล่านะ คุณยังเลย
เออ แล้วก็ คอวิงกอเบฟ
วิงกอเบร
บูตี้
ไปเลย
16,000ตีฮิตมีสกิล เปิดเจ็ดจิบบัตเตอร์ที่แสดงได้ขึ้นมือ
โนกะเดี๋ยวแป๊บ โนกะนะโนกะ
ได้เช็คครับผม บาเซอร์ดาครับผม
อืม ไม่ตกทิกด้วยนะครับ
เอาละคือผมไหมเลยผมได้ไม่เช็ค
แล้วก็ทำการ damage check
ใช่ครับดอทิกเกอร์ครับ
สกิลวิงกอเบฟ
ให้ดอทิกเกอร์
ตั้งไว้
ตีฮิตครับเปิดการ์ดเจ็ดใบครับผมสี่
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ห้าหกเจ็ด หยิบเป็นมาเจสตี้ลอร์ดบัสเตอร์ขึ้นมือครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
โอเคครับจั่วการ์ดครับเข้าเทิร์น
เขามาแล้วครับ ของจากอนาคต
ก็อยู่
พูดใจ
กับที่น่าสนใจนะครับ
ไลฟ์เป็นเลดี้เซนเซอร์ครับ
แล้วก็เป็น ที่แห่งการแย้มมวลสาร
พี่ส่ง เดี๋ยวพี่ส่งมาให้ผม
ลงดอคอขาวครับ ไว้ตรงนี้
โอเค
ติดดาวข้อขาวครับเปิด
ไม่พอเรื่อง
เกียร์สาม
จะเจอ
พี่ดีเดอร์
ไหม ไม่เจอโอ้จะเจอ
ได้ตัวหนึ่ง
ตัวไหนโอ้
ได้
ฮาร์โมนิกเมสยา
ตัวเก่งครับตัวเก่ง
อาจารย์นะ
ขึ้นมือครับทิ้งมือหนึ่งใบ แหมทิ้งอะไรดี ของเนื้อซะด้วยดิ ทิ้งเป็น คีย์แล้วกันครับ คอเป็นผู้คุมผู้ว่างเปล่าครับ เอาแวนโหดเลยครับ18,000ครับ
แปด
อันนี้บอกด้วยว่าฮิมมี skill
อืม
มีเทคนะครับ ฮิตมีสกิลครับเอาการ์ดหนึ่งใบ มาล็อกและจั่วหนึ่ง
อากาศ 5,013แล้วก็ให้ควิกชิลครับเป็น33ครับผม มี
มิด
ฮิตเลย นะผ่าน
โอเคผมแฟนครับผมจั่ว ไลน์ครับปาเซอร์ดาครับผม แล้วก็ วูดตีครับผมตีฮิตเปิดเจ็ดจีบัตเตอร์ครับ ตี18,000ครับผม
โนกาครับ
ได้เช็คครับผม ไม่มี trigger ครับ
ได้ไหมเช็คครับ
กัตโทล่า
ไม่มีทิกเกอร์ครับ
ตีทีครับ เปิด7ครับผมสี่ห้าหกเจ็ดเอามาเจตี้ขึ้นมือครับผม
ตอนนี้มาเจตี้เขามีตึงๆ2ใบแล้วนะครับ
หมดกองแล้วมั้ง
เนี่ยดูดิเขาจะไล่เป็นอะไรครับ ครับรอบแรกได้เชงจูรี่รอบสอง ได้ไอ้นี่ครับมันจิตี้ดอทมาสเตอร์ดูดิเขาจะไล่เป็นอะไร
โดนเซนทูรี่เอาดาบ
ผ่านเธอครับผม ผ่านเธอครับผม
ผมบอกตรงๆว่า
อะไรครับแถวครับไล่เป็นฮาร์โมนิกเมสเซียครับ
ไม่มี อะไรแล้ว ได้เป็นทำนิกเมทยา
ร่างพระเจ้าร่างแรกครับผม
แรกเป็น เจ้าภาคแรกครับตอนนี้กากมากครับถ้าไม่มีร่างทรง
ไม่มีร่างยื้อเกียร์สามก็อยู่ไม่ค่อยได้
ค่อนข้างกากครับ งั้นก็ เอาบูตี้นะครับ
เอฟเฟกต์อันนี้เอฟเฟกต์มันบังคับนะจ๊ะ
โอเคครับฮาร์โมนิกครับก็กดเทฟเฟกก่อนครับเมื่อตีครับเอาการ์ดหนึ่งใบมาล็อกครับ
นี่ครับผม
จากในกอง
บอกก่อนนะปลดล็อกเมื่อจบ turn ก็มันก็ติดนะ
คิดลึกจังเลยอ่ะ เอาตัวนี้ เป็นมาดาแนนนะ
วอลแนน ศิลภาพล็อกจากในเด็กตัดกองครึ่งหนึ่ง
ตัดแล้ว
โอเค
อ่า
อันนี้
เอ
ไม่ ป้องกันครับผม
21,000
โอเค
ที่มีเทคนะ
ไม่ป้องกันครับไม่ป้องกัน
ไม่เคยครับคีย์ครับพลังแวน
โอเคครับไปเบเชฟ คีย์ครับพลังแวน ดอพลังแวน
เฮ้ย
จั่ว
ทำไมเขาโม้อย่างไร
เนี่ย
ยิ่งกว่าคังเยโร่
ดาเม
ไม่ใช่คุณคือใคร
จ
กี่ที่
เนี่ย
มาเรียกเราหรือเปล่า
ดาเมจ ดาเมจตึงๆครับ
แล้วก็
ได้ทั้งคีทั้งดอครับได้ทั้งเพิ่มมือ
เหตุของผู้ข่าวครับ เอาครับ ครับ
คุณโฟเขาเพิ่งขโมยความโม้มาจากผมมา
เป็นใบนี้
เขาแทบไม่เสียมือแล้วครับได้มือเพิ่มด้วย กดล็อกครับ
เชิญครับ กดล็อกครับเอฟเฟกต์ของวาลาไนครับจบการ์ดหนึ่งใบ
โอเคครับผม
แล้วก็ เข้ากับสแตน
เตอร์ครับ แซนแอนดอครับ
ผมจะตายเธอเนี้ยแหละ
ลองดูก่อน
ไลท์ครับ อาเจตี้หลอดบัตเตอร์ครับ
โอ้โลไลท์ครับ มาเจตี้ครับ
เวจิกิครับ
มหากาพย์กัน
ฟอร์สวันขวาครับผม
ล็อกที่เกิดขึ้นแล้ว
จากนั้นนะครับ call อาเลนครับผม skill อาเลนครับ counter blast 1ครับ
ไอ้รู้เปล่า
call มือ1ใบครับ call บาสเตอร์เบดครับผม
โอ้ย
แล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับ van บวก3,000ครับเอ้ยอาเลนบวก3,000ครับ
บันเทิงแล้วครับทีนี้
จากนั้น skill บาสเตอร์เบดครับผม
เธอมาทีนี้
counter blast soul blast 1ใบครับ retire เกรด4ครับผม ใช่แล้ว
เอางี้เลยเหรอ เอ้ยเก็บไว้ดูของหน้าก็ได้นะมันหล่ออยู่นะ
ท่ามันชื่ออะไรนะ
โอ้แล้วก็ call บาจีเอสตี้หลอดบาสเตอร์ครับผม
อันตรายนะเนี่ย
เขาจะสั่งคีตึง
ก็อันนี้ ตีครับผม31,000ครับไปที่ vanguard ครับผม
31,000ที่แวนการ์ดเลยนะครับแรงจังเลย
ใช่ แล้ว
อ่า20,000ให้ฮิวครับ
โอเคครับผม แล้วก็ boost ตีครับ skill ของมาเจตี้ครับ ขอเอาอาเลนกับบัสเตอร์เบดเข้า soul ครับผม
ๆมันมาแล้ว ครับ
ตอนนี้ใน soul มีบัตเตอร์เบดและบัตเตอร์ดาร์คครับผม
เฮีย
มาเจตี้บวก1 คีย์ครับบวก5
ครับ
บาท ส่วน rear guard บวกแค่คีย์ครับผม
ตอนนี้
ก็ได้รับฟอร์ ครับผม
สองตัวแล้วจะตีแรงขนาดไหนกันเชียว
ใช่แล้ว ตอนนี้
ผมไม่เหยียดนะ
van ตีอยู่ที่36,000 2คีย์3ได้ตีฮิตเปิด7หยิบบัตเตอร์ขึ้นมือ
ตีพระเจ้าบาปนะรู้เปล่า
โอ้ยไม่บาป
เราพีจีไปเลยครับพระเจ้าให้
โอ้ โอ้ย มันก็จะเกิ
เอาไป
เฮ้ย
นเช็ค
เลย
ไม่มี trigger
เออแอนจูรี่ ดอโอ้โหดออีกแล้วนะครับมือหนาแล้วตอนนี้มือหนา
trigger ครับส่งพลังให้เรียกการ์ด แล้วจั่วการ์ดผม
ลองยังอ่ะดอง
ที่เลย
เติร์เช็คครับไม่มีครับไม่รู้ครับผม
อ่ะ
เฮียมือ
และ
แต่นั่น
หนา
ตีครับ ตีครับ
ตึง
33,000ครับ2 คีย์ครับผม
ปล่อยครับไม่มีการ
33,000ที่
ใช่ครับคีพลังแวงครับ
อุ้ย โอ้ผ่าน turn
นี่เขาฝั่งเมส
ไม่มี
เลยครับผม
ยาจะพลิกเกมได้หรือไม่
ครับเอาครับ อ่า เปิดมือครับดีไซน์ครับเรียกว่าอะไรนะลืมแล้วครับ
เจซีเหรอไม่ได้นะแต่ เจซีน่ะ
อืมคิดลึกเลย ดูมือเล่นอะไรได้บ้าง
เนี่ยดูมือของฝ่ายตรงข้ามนี่ครับโชว์ อย่างสง่าผ่าเผยมือเต็มไปหมดเลยครับดอก็ตกดอเทคดอก็สามได้ครับ เหี้ยกาดยากจริงๆ
คิดลึกเลยทีนี้ทำไงดี
เกมเป็นกาครับเคยดูการ์ตูนไหมนี่เขาบอกว่าดวงก็เป็นฝีมือเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ผมลาออกครับ
อ๋อ
คิดลึกจังเลยทำไงต่อดี ไม่มีละแวนตีครับผม
แวนเทค
ครับผม
ก็ถือเป็นบังคับนะข้อความสามารถแรกบังคับ
แวนตีครับ 21,000ครับ สองได้ บังคับ
ใช่ต้องเอาการ์ดมาล็อก
น่าเสียตัวอะไรมาล็อกดี นี่มาล็อก
โอเคแล้วก็
โอ้ย
Perfect Guard ครับผมทิ้ง Sanctuary Guard ครับผม
เขาทิ้งเลยเหรอ
โอ้
ทิ้งเลย
เต็มมือเลยเซนจูรี่อ่ะทิ้งอยู่แล้ว
ทิ้งอยู่แล้ว
อ่าโอเคครับ เซคันครับไม่มี <laughs> เกสามจมือ
โอ้
ออเดอร์
ออเดอร์
บอ กันนิด
แบบ
ทางนี้ตีครับสาม10,000 20,000 28,000ครับตีฮิตมีเทคนะครับ
สองแปด ปล่อยครับ damage check ครับ
เอามือหนึ่งใบมาล็อกครับ
ไม่มี trigger ครับ
แล้วก็จบการ์ดขึ้นหนึ่งใบ
ครับผม
จบ turn ครับเอฟเฟครับปลดล็อกครับ โบราณครับเทคครับจบการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
จบ turn ครับ
ครับผม
จะได้ผมจะรอดไหมเนี่ย
จัว ลาย
อาจจะได้
เป็นไปไม่ได้
ครับผม
ฮิวก็ได้
แสงทริกาดากอนครับ
ไรครับ โอ้มาแล้วครับไอ้เหี้ยตัวเด็กของเขาเสียงจูลี่ครับลุกเป็นโอเวอร์ลอดเลย
เป็นอี ฟอร์สวันครับผม ตอนนี้ครับแวนคู่แข่งเป็นเกรด3ครับแล้วก็มีเลกาเกรด1อยู่ครับ คีพื้นฐานเป็น2ครับผม
มัน
มาเจสบวกคีครับผมมีบัตเตอร์เบดและบัตเตอร์ดาร์
บอกว่าแค่มีเกมตัวเดียวก็หมู่หนึ่งคี
อาจริงนึก
แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
จะตายแล้ว
แล้วก็คอ มาเจตี้อีกตัวนึงครับผมแล้วก็บวกคีครับผม
ขอเป็นเราเลยครับโอ้โหพลังครับมหาศาลครับตัวนี้
คอเบเซา ก็คอวิกอเบสครับผม
อาจริงมันต้องคอก็ได้นะครับตีมาผมก็ตายแล้ว
วันเทครับ
แซงกาตีครับ กิลเบเซาครับ
บวก
แวนแซงริกาตีครับ60,000ครับเป็น 43,000ครับสอง
หมื่นครับ ตีเท่าไหร่ครับ
ที่สองได้ครับ
ลุกได้ด้วยนะครับ
ลุกได้ด้วย เหรอให้
ใช่ลุกได้ด้วย
ใช่แล้ว
ลุกได้ไหม
ลุกได้ด้วย
อากาศยังไงเอ่ย
ปล่อยครับไม่ปล่อยผมเช็คดวง
เอาปล่อยครับ
ชวินได้ครับเฟิร์สเช็คครับ
คิดว่าผมตาย
ไม่มีทิกเกอร์ครับ เซเช็คดอทิกเกอร์ครับโยนพลายมาเจ็ต
โอ้อีกแล้วครับ
ขวาครับ
หนาเป็น
จัว
หนามาก
ต อเมจเช็คครับ
มี ทิกเกอร์เซ็ก
อุ้ย
ชั่นครับ
ครับผมไม่มีครับ
อ่า
เช็คมือเลยเกรดสามเต็มสี่เต็มมือเลยครับ
ชนะเลิศ
ผู้ชนะก็คือ เซนจูรี่การ์ดราก้อน เย
อ่
โอ้
้
า
ตัวครับผมไม่มี
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผมต่อไปก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รอบ 2 มีแน่ ติดตามใน Discord ด้วยล่ะ